สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาสวัสดีกันยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีกันยามมื้อแลงวันที่ 28 สิงหา 2567 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางตัวเลขของเลขไม่ประสงค์ออกนามเนาะค่ะ ของงวดวันที่ 1 กันยา 67 เนาะค่ะเนาะ เลขไม่ประสงค์ออกนาม งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ มื้อนี้ก็จะมาวิเคราะห์ตัวเลขให้ฟังนำเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ 1 กันยา 2567 เนาะค่ะ เป็นเลขสัญจร เป็นเลขสัญจรเด้อค่ะเด้อ เป็นเลขสัญจรที่ร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเฮามาเว้าสถิติเลขสัญจรกันเนาะค่ะ ให้ฟัง ก่อนที่จะดูเลขไม่ประสงค์ออกนามเนาะค่ะ เลขผู้ไม่ประสงค์ออกนามฝากมาลงช่องนะคะ ก่อนอื่นก็สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวย แล้วก็ขอขอบคุณเลขไม่ประสงค์ออกนามนะคะ มาลงในช่องของถุงเงินพารวยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมาเว้าเรื่องสถิติเลขหวยสัญจรเนาะค่ะ เลขหวยสัญจร ส่วนมาก ส่วนมากเด้อค่ะเด้อ ส่วนมาก จะมีแต่เลข 9 จะมีแต่เลข 9 นะคะ สถิติสัญจร มีข่าววงในนะคะ มีข่าววงใน เป็นวงในเด้อค่ะเด้อ เป็นวงในบอกว่าเลขงวดนี้น่าจะมี 0 น่าจะมี 0 นะคะ วงในนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ วงในนะคะ น่าจะมี 0 นะ จะ 0 อะไรนะคะ วงในนะคะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ 0 เลขวงใน เขาให้มาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะลงไปกับเลขผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เขาบอกว่า 0 มีโอกาสมานะคะ 0 มีโอกาสมานะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเว้าสถิติเนาะค่ะ สถิติหวยสัญจรนะคะ มีเลขเก้าทั้งนั้นเลยเนาะค่ะเนาะ ออกที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ออกที่จังหวัดสระบุรี 91 9 มาแล้วนะคะ คือ 91 นะคะ ออกที่จังหวัดสระบุรี หวยสัญจรนะคะ ออกที่จังหวัดมหาสารคาม 09 9 มาอีกนะคะ ออกที่จังหวัดลพบุรี 98 9 นะคะ 9 มาอีกนะคะ ออกที่จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณนะคะ 95 9 มาอีกแล้วนะคะ ออกที่จังหวัดสงขลา ออกที่จังหวัดสงขลา 90 9 มาอีกแล้วนะคะ ออกที่จังหวัดชัยนาท ที่ผ่านมา 93 9 อีกแล้วนะคะ 9 นะคะ 9 มีโอกาสมานะคะเป็นการวิเคราะห์นะคะเป็นการวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อเป็นการวิเคราะห์ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะไม่สนับสนุน นะคะไม่สนับสนุนการเล่นพนันนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนำเสนอนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนำเสนอให้กับ พ่อแม่พี่น้องให้กับ FC เนาะค่ะเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดมีลุ้นนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดมีลุ้นนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดมีลุ้นเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเด้อค่ะเด้อผู้ใดชอบหวยหลักเก้ากะ จัดไปได้นะคะแต่ว่า โอกาสมีนะโอกาสมีเนี่ยค่ะ ดูแคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะนี่คือสถิติหวยสัญจรมีหลักเก้านะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ แคปเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้นะคะ มาค่ะต่อไปเลขไม่ประสงค์ออกนามนะคะเลขไม่ประสงค์ออกนาม งวด1กันยา67นะคะ1กันยา67มีทั้งหมด4คู่นะคะมีทั้งหมด4คู่นะคะ1กันยา67คู่ที่1นะคะ19คู่ที่2 13คู่ที่3 93คู่ที่4 14นะคะ14มีทั้งหมด4คู่นะคะ แล้วฝากไว้นะคะว่าเป็นเลขวงในนะคะเป็นเลขวงในนะ บอกมาว่าเลขโอกาสมาศูนย์โอกาสมาศูนย์นะคะใช้วิทยาในการรับชมและรับฟังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะคะเลขไม่ประสงค์ออกนามให้แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะแคปหน้าจอได้เลย แคปหน้าจอได้เลยเน้นนะคะเน้นนะคะเน้นที่ตัวนี้นะคะแล้วก็เน้นที่ตัวนี้นะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ วงในนะคะบอกว่ามี0หรือจะเป็น90หรือว่าจะเป็น90นะคะ โอกาสน่าจะใช่นะคะ90ก็มีโอกาสมานะคะสถิติหวยสัญจรนะคะส่วนมากเลยคือไม่ส่วนมากตั้งแต่เช็คมานะคะมีแต่หลัก9อ่ะ ออกจังหวัดสระบุรีก็ออก91ออกจังหวัดมหาสารคามก็ออก09ออกจังหวัดลพบุรีก็98ออกจังหวัดสุพรรณบุรีก็95ออกจังหวัดสงขลาก็09ออกจังหวัดชัยนาทก็93แล้วออกที่ร้อยเอ็ดจะเป็นตัวไหนนะคะวิเคราะห์นะวิเคราะห์นะคะแต่ว่า มันออกได้ตลอดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลขสัญจรส่วนมากล็อกนะคะ ถ้าเจ้ามือบ่ล็อกก็ ถ้าเขาไม่ล็อกนะคะ ก็จะออกตามสูตรคำนวณไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าโอกาสที่ล็อกนี่สูงนะคะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมนะ นายกคนที่ 31 นะคะ แล้วก็เนาะค่ะ แล้วร้อยเอ็ดนะคะ ตรงนะ ร้อยเอ็ด ที่เขาตั้งโหวตอะค่ะ โหวตที่เป่าอะ ที่เป็นโหวตอะค่ะ โหวตที่เป่าที่ร้อยเอ็ดอะ ตั้งปี พ.ศ. นะคะ 2000 น่าจะตรงกับวันเกิดนายกเด้อค่ะ 21 ตรงกันเด้อค่ะ นายกเกิดวันที่ 21 สิงหานะคะ ตั้งโหวตก็ 21 เหมือนกันนะคะ ตั้งโหวตก็ 21 ลองเข้าไปค้นหาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ได้จดสถิติมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ไม่ได้จดสถิติมาให้ดูเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างก็แคปหน้าจอหมดแล้วนะคะ สถิติหวยสัญจรก็ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลขไม่ประสงค์ออกนามก็บอกเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีเนาะค่ะเนาะ ขอให้ FC พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องถุงเงินพารวย กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเด้อค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ ที่ช่องถุงเงินพารวยนำมาเสนอเนาะค่ะ นำมาเสนอนะคะ ก็มีสถิติหวยสัญจรนะคะ แล้วเลขไม่ประสงค์ออกนามเนาะค่ะ เลขไม่ประสงค์ออกนามก็คือตัวเลขโอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ มันมีหลักเก้าเนาะค่ะเนาะ มีหลักเก้า มีโอกาสนะ บอกเลยว่ามีโอกาสมานะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดีเนาะค่ะเนาะ ขอให้ FC ที่เข้ามาติดตามช่องถุงเงินพารวยโชคดี โชคดี สวัสดีค่ะ